มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มให้ไว้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง
อ่ะเด็กๆเข้ามาหรือยังคะ เข้ามากันแล้วอ่ะเข้ามากันแล้วเข้ามากี่คนแล้วนะ อ่ะไหนใครจะเช็คเพื่อนให้คุณครูได้บ้างว่าเพื่อนเข้ามากันกี่คนแล้ว สิบคนแล้วอ่ะมากันสิบคนแล้วนะคะ ห้องเรามีสิบแปดคนเหลืออยู่แปดคนนะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาร้องเพลงรอเพื่อนกันดีกว่านะคะอ่ะรอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ ให้ฉันเก้อชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มา โอ้เธอจ๋า อย่าช้าเร็วหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย มาหรือยังคะ อ้าวมากันเยอะแล้วนะคะ มาสิบเจ็ดคนแล้วอ่ะเหลืออีกคนนึงไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเพื่อนก็คงตามมานะคะอ่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกับคุณครูหรือยังคะ สัปดาห์นี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำเยอะแยะเลยนะคะ มีเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้เด็กๆฟังเยอะแยะเลย มีเกมการศึกษามาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ พร้อมไหมเอ่ยนะคะ พร้อมแล้วอ่ะพร้อมแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ เรามา สร้างข้อตกลงกันก่อนนะคะ ในการเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ข้อตกลงของเราก็คือให้เด็กๆปิดไมค์นะคะ เพราะว่าเสียงมันจะรบกวนเพื่อน แล้วก็จะไม่ได้ยินขณะที่คุณครูสอนนะคะ แต่ถ้าเด็กๆอยากตอบคำถาม อยากร้องเพลงตามคุณครูก็สามารถเปิดไมค์ได้ แต่ในขณะที่คุณครูสอนยังไม่ได้ให้เด็กๆตอบคำถามเด็กๆก็ปิดไมค์อันนี้นะคะอ่ะข้อที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ข้อที่สองก็คือให้เด็กๆแคปหน้าจอขณะที่เด็กๆกำลังเรียนกับคุณครูนะคะแคปหน้าจอว่าตัวเองได้เข้าเรียนแล้วและส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อันนี้คือข้อตกลงของเรามีสองข้อนะคะเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมคะอ้าวก่อนที่จะเรียนตามวัฒนธรรมของคนไทยไม่ว่าจะเจอกันตอนเช้า ตอนสาย ตอนบ่ายหรือตอนเย็นนะคะ เราก็ต้องสวัสดีกันก่อน วันนี้คุณครูเดือนจะให้เด็กๆร้องเพลงสวัสดีที่คุณครูเดือนเคยส่งคลิปไปให้เด็กๆแล้วนะคะอ่ะพร้อมไหมเอ่ยพร้อมแล้ว ร้องพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในการเรียนออนไลน์ในกลุ่มห้องไลน์ของเรานะคะ นะสัปดาห์นี้คุณครูเดือนมีเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้เด็กๆฟังเยอะแยะเลย แต่ยังไม่บอกเด็กๆนะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไร จนกว่าเด็กๆจะฟังเพลงนี้จบแล้วเรามาดูกันซิว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ คุณครูเดือนมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลง เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูเดือนจะร้องให้ฟังนะคะ แล้วเด็กๆเราก็มาร้องพร้อมๆกันนะคะอ้าว เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงบ้านเราน่าอยู่อ่าเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เพลงบ้านเราน่าอยู่ อ่าเก่งมากค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูทีละวรรคเลยนะคะ มีความรักละมุน บ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ เก่งมากค่ะ มีรอยยิ้มไว้ให้ พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง เก่งมากค่ะลูก มีคนคอยเอ็นดู บ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง
บ้านเราน่าอยู่ ไม่เคยเกลียดชัง
เก่งค่ะ ที่แห่งนี้ ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่
บ้าน
อ่ะเดี๋ยวคุณครูเดือนจะร้องให้เด็กๆฟังนะคะ เราอ่านตามไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้คุณครูเดือนจะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราค่อยมาร้องพร้อมๆกันนะคะ เพลงบ้านเราน่าอยู่ มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มไว้ให้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่อ่า เพราะไหมคะ เพราะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาร้องพร้อมๆกัน เดี๋ยวคุณครูเดือนจะทำท่าทางให้เด็กๆดูด้วยนะคะ อ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลย มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มไว้ให้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่อ่าเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ เด็กๆ อันนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรนะ เพลงนี้พูดถึงอะไรคะลูก
ภายในบ้าน
อ่าพูดถึงบ้านเก่งมากเลยค่ะ พูดถึงบ้าน เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เรามาเรียนเรื่องบ้านแสนสุขนะคะอ่าบ้านแสนสุข วันนี้คุณครูเดือนมีคำถามที่จะถามเด็กๆ ตอนตอบเด็กๆ สามารถเปิดไมค์ได้เลยนะคะอ้าว อ้าวเด็กๆจ๋าที่บ้านเด็กๆ อยู่กับใครคะ เด็กๆอยู่กับใครที่บ้านบ้างเอ่ย อ่าเพื่อนบอกอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ อยู่กับคุณพ่อใช่ไหมคะ อยู่กับคุณแม่ใช่ไหมคะ กับใครอีกเอ่ย กับใครคะ อ๋อ กับคุณปู่ คุณย่า ใครอีกคะ คุณตา เอาอยู่กับคุณตา คุณยาย ใช่ไหมคะ มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ อ๋อ คุณน้า อยู่กับคุณน้า เอาไหนบ้านใครมีน้องเล็กๆบ้าง มีไหมคะ ไม่มีอ่ะไม่มีไม่เป็นไร แต่ที่แน่ๆต้องมีแน่ๆเลยก็คือ ตัวเด็กๆนั่นเองนะคะ มีเด็กๆอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมคะ อ่า ต้องมีเด็กๆอยู่ อ่า เห็นไหมคะ อันเนี้ยคือทุกคนที่อยู่ในบ้าน เด็กๆทราบไหมคะว่าบ้านคืออะไร อ่า บ้านก็คือที่ที่ทุกคนในครอบครัวอยู่รวมกัน อาจจะเป็น บ้านอาจจะเป็นตึก อ่า เป็นกระต๊อบ เป็นทาวน์เฮาส์ เป็นคอนโดได้หมดเลย อันนั้นก็เรียกว่าบ้าน แต่เป็นที่คนในครอบครัวอยู่รวมกันนะคะ เป็นที่ที่คุณพ่อคุณแม่คุณลูก คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่ด้วยกันนะคะ บ้านก็จะให้ ความอบอุ่นแก่เรานะคะ ป้องกันแดด ป้องกันฝน อ่า ป้องกันหนาวนะคะ ป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆเข้ามา อ่า ทำร้ายเรานะคะ บ้านก็จะให้ความปลอดภัยกับเรานั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่มีบ้าน เราไปอยู่ไปนอนกลางสนามโดยที่ไม่มีบ้านได้ไหมคะ ไม่ได้ก็จะโดนแดดโดนฝนทำให้เราไม่สบายได้ หรืออาจจะโดนสัตว์ร้ายต่างๆกัดได้นะคะ เนี่ยคือประโยชน์ของบ้านนะคะ อันนี้ก็คือบ้าน คราวนี้ คุณครูเดือนมีบ้านลักษณะต่างๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ลักษณะบ้านต่างๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับบ้านกันดีกว่านะคะ อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามคุณครูเลยนะคะ house house บ้าน house บ้าน เก่งมากค่ะ อ้าว คราวนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าบ้าน ลักษณะต่างๆเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือบ้านที่ทำจากฟางนะคะ บ้านที่ทำจากฟาง อันนี้อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เมื่อก่อนตอนสมัยเป็นเด็กๆคุณครูเดือนก็เคยนอนนะ บ้านที่ทำจากฟางเวลาไปอยู่ทุ่งนานะคะอ่าแต่สมัยนี้ก็คงไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมลูกอ่าเด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นนี่บ้านที่ทำจากฟางจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะอ้าวบ้านต่อไป บ้านที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ เด็กๆก็อาจจะยังเคยเห็นอยู่นะคะ บ้านที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ อาจจะทำสร้างขึ้นแบบพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้บ้านที่ทำจากไม้ไผ่แข็งแรงขึ้นมาจากบ้านฟางนิดนึงนะคะ บ้านต่อไปคือบ้านที่ทำจากไม้ อันนี้ก็แข็งแรงขึ้นมาจากบ้านที่ทำจากไม้ไผ่หน่อยนึงนะคะอ่าบ้านที่ทำจากไม้สมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แถวๆต่างจังหวัดยังมีเยอะอยู่เลยนะคะอ่าก็จะทำด้วยไม้แบบนี้นะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมอ้าวต่อไปนะคะ บ้านที่ทำจากอิฐอ่าบ้านที่ทำจากอิฐก็ลักษณะคล้ายๆกับปูนนะคะ แต่อิฐมันจะเป็นก้อนๆก้อนๆใช้ก่อก้อนเล็กๆเล็กๆนะคะ ใช้ก่อ อันนี้ก็มีความแข็งแรงทนทานเหมือนกันนะคะอ้าวหลังสุดท้ายเลย บ้านที่ทำจากปูนนะคะ นี่ส่วนใหญ่เลย ตอนนี้เด็กที่อยู่กรุงเทพก็จะอยู่บ้านแบบนี้นะคะ บ้านที่ทำจากปูนนะคะ แต่ว่าอาจจะมีลักษณะแตกต่างกันไป แต่ว่าก็ทำจากปูนนะคะอ้าวเด็กๆได้เรียนรู้บ้านลักษณะต่างๆไปแล้วนะคะ คราวนี้ คุณครูเดือนจะถามเด็กๆว่า บ้านของเรามีห้องอะไรอยู่บ้างอะมีห้องอะไรอยู่บ้างคะ ไหนใครช่วยครูเดือนตอบได้บ้าง ห้องนอนอ่ะเก่งมากค่ะลูกห้องนอน ห้องอะไรอีกคะ ห้องน้ำเก่งมากค่ะ ห้องอะไรอีกคะ ห้องครัวเก่งมากค่ะ ห้องอะไรอีก ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขกอุ้ยเก่งจังเลยค่ะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยอ่ะมีห้องต่างๆแบบนี้ เด็กๆบอกว่ามีห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องรับแขกอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูเดือนทำบ้านมาให้เด็กๆดูดูซิว่าบ้านคุณครูเดือนมีห้องอะไรบ้างนะคะอ้าวแทนแทนแทนอันนี้คือบ้านของคุณครูเดือนนะคะ ดูซิว่าบ้านคุณครูเดือนมีห้องอะไรบ้างแทนแทนแทนอ่าอ้าวตะกี้บ้านของเด็กๆมีห้องนอน บ้านคุณครูเดือนก็มีห้องนอนเหมือนกัน ห้องนอนมีไว้ทำอะไรคะลูก มีไว้นอน นอนหลับพักผ่อนนะคะ แล้วอะไรบ้างที่อยู่ในห้องนอนคะลูก เตียงนอน ใช่ อะไรอีกคะ ผ้าห่ม ใช่ค่ะ เก่งมาก มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะลูก มีหมอนใช่ค่ะเก่งมากอ่ะต่อไป ห้องน้ำอ่ะห้องน้ำ มีไว้ทำอะไรคะลูกห้องน้ำ มีไว้อาบน้ำเก่งมาก มีไว้ฉี่อ่ะเพื่อนบอกว่ามีไว้ฉี่อ่ะมีไว้มีไว้ปัสสาวะนะคะอ้าวห้องน้ำมีอะไรบ้างอยู่ในห้องน้ำคะลูก โถส้วม <laughs> โถส้วมโถชักโครกนั่นเองนะคะมีอะไรอีกคะ อ่างอาบน้ำฝักบัวอ่าใช่เก่งมากเลยค่ะเด็กๆห้องน้ำก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆอยู่อย่างเช่นโถชักโครก อ่าฝักบัวพวกนี้นะคะห้องน้ำก็มีไว้สำหรับ อาบน้ำนะคะ ไว้ ขับถ่ายนั่นเองนะคะเด็กๆอ่ะต่อไปห้องอะไรเอ่ย ห้องครัวห้องครัวที่เด็กๆบอกคุณครูนะคะห้องครัวมีไว้สำหรับ ทำอะไรคะ ทำอาหารเก่งมากค่ะและห้องครัวมีอะไรคะลูก มีเตาแก๊สเก่งค่ะมีอะไรอีกคะ เตาปิ้งอู้มีเตาปิ้งด้วยมีอะไรอีกคะ ตู้เย็นเก่งมากเลยโอ้เยี่ยมมากเลยมีอะไรคะ อ่างล้างจานเยี่ยมมากเลยนะคะโอ้เด็กๆเก่งมากอ้าวต่อไปห้องอะไรเอ่ยห้องรับแขกนะคะห้องรับแขกก็คือห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะเป็นห้องที่เด็กๆและคนในครอบครัว ใช้ในการ ผ่อนคลายนั่งดูทีวีคุยกันแบบนี้นะคะอ้าว ห้องนั่งเล่นมีอะไรบ้าง มีทีวี มีอะไรคะมีโซฟา อ่ามีอะไรอีกคะ อ๋อมีแค่นี้อ่ะโอเคอุ๊ยเด็กๆได้เรียนรู้ห้องต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คราวนี้ คุณครูเดือนมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยอยากเล่นไหมคะ อยากเล่นหรือยังเอ่ยอยากเล่นแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะคะ อ้าว เกมของคุณครูเดือนวันนี้มีมาให้เด็กๆเล่นสองเกมด้วยกันนะคะเด็กๆนะ เกมนี้มีชื่อว่า เกม สังเกตรายละเอียดของภาพนะคะเกมสังเกตรายละเอียดของภาพก็คือ เดี๋ยวคุณครูเดือนจะมี ภาพตรงนี้นะคะให้เด็กๆสังเกตดูซิว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ในเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วคุณครูเดือนก็จะมีภาพ แบบนี้นะคะ ภาพแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมลูก อ่า ไว้ให้เด็กๆดู อ่ะ ภาพแรกนะคะเด็กๆอันนี้คือภาพอะไรคะ ภาพอะไรคะภาพแมวดูซิว่าภาพแมวอยู่ตรงนี้มีไหมคะ แมวอยู่ตรงนี้มีไหมเอ่ย ดูซิมีไหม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 คะ มีเพื่อนบอกว่ามีนี่ไงอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะอ่ะเพื่อนบอกว่ามีอ่ะเราก็ติดไปเลยมีนะคะอ่ะต่อไป ภาพแมวตัวนี้ล่ะ มีไหมคะ มีไหมดูซิมีไหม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  ไม่มีเพื่อนบอกไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีนะคะอ้าวต่อไป ภาพนี้ ภาพนี้ ภาพอะไรเอ่ยภาพหนังสือหลายๆเล่มดูซิมีไหมเอ่ย มีไหมคะ อ่าเพื่อนบอกว่ามีมีอยู่ตรงไหนนะอ้าวอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะอ่ามีแล้วก็ติดไปนะคะอ่าต่อไปค่ะ อันนี้อะไรคะ โคมไฟดูสิคะโคมไฟมีไหม มีไหมคะ มีไหมเอ่ยอ่ะเพื่อนบอกไม่มีไหนดูซิมีไหม ไม่มีจริงๆด้วยไม่มีนะคะอ้าวต่อไปค่ะ อันนี้อะไรคะหนังสืออ่ะเป็นภาพหนังสือที่หนังสือมีแค่สองเล่มดูซิมีไหมเอ่ย มีไหมคะ มีเพื่อนบอกว่ามีอ่ะมีอยู่ตรงไหนนะ อ้าวอยู่ตรงนี้อ่ะมีจริงๆด้วยอ่ะติดไปเลยค่ะอ้าวต่อไป ภาพต้นไม้มีไหมคะ มีเพื่อนบอกว่ามีอ่ะแสดงว่าเพื่อนเห็นแล้วนะคะ นี่ไงอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ามีแล้วก็ติดเลยค่ะอ้าวต่อไปค่ะ อันนี้อะไรคะหมอนดูซิว่าหมอนมีไหมหมอนอยู่ตรงไหนนะ อ้าวมีแต่คนละสีนะมีแต่คนละสีแสดงว่าไม่ใช่นะคะอ่าเราก็ไม่ต้องติดนะคะ อ้าวต่อไปภาพสุดท้ายแล้วภาพสุดท้ายแล้ว อันนี้คืออะไรคะลูกโคมไฟแบบกลมโคมไฟแบบกลมมีไหมคะ มีเพื่อนบอกว่ามีอยู่ตรงไหนนะ อ้าวอยู่ตรงนี้เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ติดไปเลยนะคะติดไปได้เลยนะคะอ้าวแบบนี้เลยนะคะเด็กๆเป็นการสังเกตนะคะ รายละเอียดต่างๆแล้วให้เด็กๆตอบคำถามนะคะเก่งมากเลยเก่งทุกคนเลยด้วยเดี๋ยวยังไม่จบมีอีกหนึ่งเกมอยากเล่นต่อไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามาเล่นอีกหนึ่งเกมนะคะ อ้าวเกมนี้ เกมนี้มีชื่อว่า เกม จับคู่ภาพกับเงาบ้านนะคะ เกมจับคู่ภาพกับเงาบ้าน คุณครูเดือนก็จะมีภาพเงาบ้านลักษณะต่างๆติดไว้ แล้วคราวนี้คุณครูเดือนติดสัญลักษณ์ไว้ให้เด็กๆดู อันนี้คือสีแดงนะคะ อันนี้คือสีน้ำเงิน อันนี้คือสีม่วง อันนี้คือสีเหลือง อันนี้คือสีขาว อันนี้คือสีส้ม เดี๋ยวถ้าคุณครูเดือนชูรูปขึ้นมานะคะ ก็ให้เด็กๆตอบว่ารูปนี้มันควรจะไปอยู่สัญลักษณ์สีอะไรนะคะ แบบนี้ทำได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูเดือนจะวางภาพไว้ตรงนี้ก่อนนะ อ่า เรามีบ้านลักษณะต่างๆมากมายเลยนะคะ อ้าว หลังแรกเลยแล้วกันนะคะ บ้านนี้คือบ้านอะไรคะลูก เรียนไปแล้ว บ้านฟาง บ้านฟางดูสิคะอยู่ตรงไหน ตรงไหนคะ ตรงไหนเอ่ย สีขาวใช่ไหมคะ ไม่ใช่ สีอะไรคะ สีเหลือง เพื่อนบอกสีเหลือง ใช่ไหมเอ่ย อุ๊ย ใช่ด้วย เหมือนกันเป๊ะเลย วางได้พอดีเลย เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ บ้านแบบนี้ สีอะไรดีคะ สีอะไรดีลูก สีอะไรดีคะ สีขาวเหรอคะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ อ่ะ เพื่อนบอกใช่ สีขาว ลองดูซิ อ่ะ ใช่ เหมือน ใช่เลย เก่งมาก อ้าว ต่อไป บ้านนี้ บ้าน บ้านแพนะคะ บ้านแพ ดูซิลักษณะคืออันไหน อันไหนคะ สีม่วง อ่ะ เพื่อนบอกสีม่วง อันนี้สังเกตง่ายนะคะ อ่า สีม่วง อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้บ้านหลังคามุงฟางนะคะ อ้าว หลังไหนดีนะ หลังไหนดีนะ สีน้ำเงินเหรอลูก อ่ะ สีน้ำเงิน เก่งมากค่ะ อ่ะ เก่งมาก โอ้ย ใช่เลย เป๊ะเลยนะคะ อ่ะ ต่อไป หลังนี้ อ่ะ ต่อไปหลังนี้นะคะ อันไหนเอ่ย อันไหนคะ สีอะไรเอ่ย สีอะไรคะ สีแดงใช่ไหม ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อ่า สีอะไรคะ สีส้ม เพื่อนบอกสีส้ม อ่า สีส้ม ติดใช่ไหม ใช่เลย เก่งมาก อ่า ต่อไปหลังสุดท้ายแล้ว สีอะไรคะ เหลืออันเดียวแล้ว สีแดงนั่นเอง เก่งมากเลย เด็กๆทุกคนเยี่ยมมากเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สุดยอดเลย เก่งมาก เป็นยังไงคะ เด็กๆ สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยว่าบ้านคืออะไร บ้านก็คือสิ่งปลูกสร้างที่เราสร้างขึ้นมาแล้วคนในครอบครัวอยู่ร่วมกัน ก็จะมีทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าบ้านจะมีลักษณะต่างๆมากมายยังไงแต่ก็คือบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟาง บ้านไม้ไผ่บ้านไม้ บ้านอิฐ บ้านปูน แต่ถ้าทุกคนในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก็มีความสุขนะคะเด็กๆอ่าเอ่อแล้ว เด็กๆจ๋าอย่าลืมนะว่าเราอยู่ร่วมกันเราก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ เป็นเด็กดี อย่างเช่น ช่วยคุณพ่อคุณแม่กรอกน้ำช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านทำได้นะคะ คุณครูเดือนเชื่อว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเด็กๆทุกคนเก่งนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ สนุกแล้ว เดี๋ยวคุณครูมีงานมอบหมายให้เด็กๆสองงานนะคะ งานที่หนึ่งนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆวาดภาพบ้านตามจินตนาการเลยนะคะ เด็กๆอยากได้บ้านแบบไหน เด็กๆวาดฝันว่าอยากมีบ้านแบบไหนวาดได้เลยนะคะ แล้วไม่ต้องกังวลว่าจะวาดไม่สวย วาดไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เด็กๆทุกคนเก่งอยู่แล้ววาดแบบไหนมาก็ได้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะอ่ะอันนี้คือชิ้นงานชิ้นที่หนึ่งชิ้นงานชิ้นที่สองนะคะ ให้เด็กๆตัดกระดาษนะคะ เป็นรูปทรงต่างๆ มาประกอบเป็นบ้านของตนเอง แล้วแปะลงไปในกระดาษให้สวยงามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัดหลังคา สามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ตัดตัวบ้านเป็นสี่เหลี่ยม หรือจะเป็นวงกลมก็ได้แล้วแต่ตามจินตนาการของเด็กๆเลย อยากได้บ้านแบบไหน เสร็จแล้วก็ทากาวนะคะ ติดไปที่กระดาษ ใบงานทุกชิ้นเด็กๆเอามาส่งคุณครูตอนเปิดเรียนด้วยนะคะเด็กๆนะคะ โอเคไหมคะ โอ้เยี่ยมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวมาเจอกับคุณครูเดือนอีกนะคะ อยากเจอไหมคะ อ่าอยากเจอ คุณครูก็อยากเจอเด็กๆแล้วเหมือนกันสำหรับวันนี้คุณครูเดือนขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย